สวัสดีครับ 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 อี พี นี้ผมก็มีพระเครื่องมานำเสนอครับ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาเช่นเคยนะครับ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาเช่นเคยครับ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ เป็นพระปิดตาหลักยอดนิยมนะครับ ชื่อว่าพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ครับ กล่องหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ ไหว้ครูปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินครับ นี่ครับ รายการนี้เป็นรายการที่ สิบห้า เป็นรายการที่สิบห้านะครับนี่ครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมเล็บโลหิต ฟันหลวงปู่นะครับ เนื้อผสมพุทธคุณนะครับ ผสมเล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับ รายการที่สิบห้านะครับ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะครับ เป็นรายการที่สิบห้านะครับนี่ครับหน้ากล่องด้านหลังกล่องครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมเล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับ จัดสร้างเพียงห้าร้อย ห้าพันห้าร้อยเจ็ดองค์นะครับนี่ครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดองค์นะครับเลี่ยมกรอบไปเรียบร้อยเลยนี้ เขาเจ้าของเดิมน่าจะจะไปอยากจะไปเลี่ยมทองนะเลี่ยมถึงเลี่ยมไปแบบนี้ องค์นี้จะเป็นเลข สองสามเจ็ด สองสามเจ็ดห้านะครับ ประมาณนี้ครับ สองสามเจ็ด สองสามเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนี่ย ผมก็อ่านไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ยครับ แต่พระสภาพสวยเดิมเลย พระสภาพสวยเดิมเลยไม่มีบิ่นไม่มีลานเลยพระสวยเดิมเลยไม่มีบิ่นไม่มีลานนะครับ พระองค์นี้สวยเดิมเลยนะครับนี่ด้านกล่องเขียนว่ารายการที่สิบห้าพระผงพุทธคุณเกศาเล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดองค์นะครับ นี่ครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับจัดสร้างที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับวัด พระธาตุหมื่นหินนะครับวัดที่ท่านปฏิบัติตัวท่าน ท่านอยู่ที่ตอนนั้นตอนนี้นะครับ นะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับไหว้ครูสองห้าห้าเจ็ดนะครับพระปิดตายอดนิยมนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระสวยเดิมเลยไม่มีตำหนิเลยนะครับพระสวยเดิมไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีตำหนิบอกไว้เลยว่าสวยเดิมเลยครับสวยเดิมๆและก็สร้างเพียง ห้าพันห้าร้อยเจ็ด องค์เท่านั้นนะครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดองค์ครับ อืม สวยเดิมเลย พระรุ่นนี้ก็จัดว่าเป็นพระหลักยอดนิยมนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งครับที่ กำลังมาแรงนะครับตอนนี้ถือว่ากำลังมาแรงแรงอยู่ทุกวันเลยนะครับราคาขยับทุกวันครับพระรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ชื่อดีนะครับชื่อดีนะครับ ชื่อดีนะครับเป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับชื่อดีนะครับชื่อว่าพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ พิธีปลุกเสกก็ดีนะครับพิธีปลุกเสกก็ดีนะครับหลวงปู่มหาศิลาท่านเสกนะครับ เป็นชื่อดีนะครับชื่อดีนะครับรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าจะสร้างเพียง ห้าพันห้าร้อยเจ็ด องค์นะครับสร้างไม่เยอะนะครับ ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับเนี่ย สร้างไม่เยอะ สวยเดิมเลยมีองค์เดียวนะครับรายการที่สิบห้ามีองค์เดียวนะครับขอบอกก่อนว่า มีองค์หรือหลายองค์เนี่ยต้องถามเมียก่อนครับแต่รายการที่สิบห้ามีแน่นอนนะครับรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าต้องถามแฟนอีกครั้งนะครับ สวยเดิมเลย รายการที่สิบห้าผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ รายการที่สิบห้าผมแบ่งบูชาละองค์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับรายการที่สิบห้าครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ครับประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแบ่งบูชาองค์ละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับรายการที่สิบห้านะครับเนื้อผงพุทธคุณผสมเล็บโลหิตฟันหลวงปู่นะครับจัดสร้าง ห้าพันห้าร้อยเจ็ด องค์ครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ผมประกันพระแท้ตลอดชีพครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับสนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท โอเคครับไปต่อเลยครับไปต่อรายการ ต่อไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้น รายการต่อไป เป็นรายการที่ สิบสี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณอุดเม็ดยาชนวนนะครับจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เนื้อผงพุทธคุณอุดเม็ดยาชนวนนะครับนี่ครับ นี่ ก็จะสร้างน้อยขึ้นไปอีก นิดนึงนะครับ ครับรวยปิดตาไม่ยั้งนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ อุดเม็ดยานะครับนี่เม็ดยาชนวนนะครับที่พุงท่านนะครับ สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยพระสวยเดิมเลย สองสี่แปดสามครับอันนี้เลขสองสี่แปดสาม รายการนี้จะจัดสร้างน้อยนะครับรายการนี้ถือว่าจัดสร้างน้อยครับสร้างเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์รายการที่สิบสี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณอุดเม็ดยาชนวนนะครับ เนื้อผงพุทธคุณอุดเม็ดยาชนวนครับผมมีแบ่งอยู่หกองค์นะครับมีแบ่งอยู่หกองค์นะครับ เนื้อผงพุทธคุณอุดเม็ดยาชนวนนะครับตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับ สวยทุกองค์เลยหายากสร้างน้อย หายากสร้างน้อยสวยทุกองค์เลยเดี๋ยวออกให้ดูทุกองค์ สวยทุกๆองค์ พระคัดสวยมาเลยนะครับพระคัดสวยมาเลยนะครับพระคัดสวยมาให้นะครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่สิบสี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณอุดเวชยาชนวนนะครับรายการที่สิบสี่ครับสวยทุกองค์เลยเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ นี่แปดหกแปด พระสวยทุกเดิมเลยทุกองค์เลยต้องบอกว่าพระสวยทุกองค์เลยแปดหกแปด อี พี นี้ผมมีแบ่งอยู่หกห้าองค์นะครับห้าองค์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท องค์ที่หนึ่งครับสวยเดิมคัดสวยมาให้เลย องค์ที่สองครับสวยเดิมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด พระสวยเดิมเลยต้องบอกว่าพระสวยเดิมเลยผมคัดสวยมาเลยนะครับคัดสวยมาให้พี่ๆเลย สวยเดิมเดิมทุกองค์เลยคัดสวยเดิมเดิมทุกองค์นะครับเนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งหก คัดสวยมาเลยนะครับก็ เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่น่าสะสมนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งรายการที่สิบห้าและรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบห้านี่นะครับรายการที่สิบห้าแบบนี้นะครับเดิมๆธรรมดา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทรายการที่สิบสี่นะครับอันนี้รายการที่สิบสี่กล่องรายการที่สิบสี่เขียนด้านหลังนี้ชัดเจนนะครับมีกล่องแบบนี้นะครับ เขียนด้านหลังชัดเจนนะครับจัดสร้างน้อยนะครับสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ รายการที่สิบสี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางและจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับอะไรอันนี้อันนี้นี่องค์ที่สี่ครับสวยเดิมเลยอันนี้เลขอะไร สองสองหกเจ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับสองห้าแปดสาม รายการที่สิบสี่นะครับขอฝากกันด้วยนะครับรายการที่สิบสี่พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่กล่องเขาเลยนะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินครับพระหลักยอดนิยมนะครับพระหลักยอดนิยมถือว่าเป็นพระหลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับเป็นพระหลักยอดนิยมนะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับไหว้ครูสองห้าหกเจ็ดนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินปีห้าเจ็ดนะครับรายการที่สิบสี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับนี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับรายการที่สิบสามนะก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับรายการที่รายการที่สิบห้าสิบเอ้ย รายการที่สิบสี่อันนี้รายการที่สี่นะครับนี่รายการที่สี่อุดเม็ดยานะครับอุดเม็ดยาฉนวนนะครับแล้วก็ รายการที่สิบห้าครับเป็นกล่องนี้ครับนี่ครับรายการที่สิบห้าแบบนี้นะครับ จะไม่มีอุดนะครับก็หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะครับมี นี่ครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับผมรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับนี่ครับ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับนี่ครับ พระสวยเดิมทุกองค์เลยประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับพระพระสวยเดิมทุกองค์เลยแล้วก็ประกันพระแท้เราดูแลให้นะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับร้านดวงดีฝากกดติดตามด้วยนะครับร้านดวงดีฝากกดติดตามด้วยครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับร่ำรวยเงินทองครับสาธุสาธุสาธุ